ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่เอกภาวินตอนนี้เซ็ตนะคะลงมาถึงแนวรับที่พี่เอกภาวินให้เมื่อตอนเช้าแล้วนะคะ
ครับ
จะทำยังไงต่อดีคะ
ก็ ทำไงต่อใช่ไหมฮะ ก็ตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันควรจะขายตั้งแต่ตอนด้านบนแล้วที่ยื้ออยู่ประมาณสัก
<laughs> อื ม
1,300 จุดนะครับ ตามที่บอกไว้
ค่ะ
2-3 วันแล้วล่ะตั้งแต่ปิดตรุษจีนนะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสว่า
อ่า
ตั้งแต่ตอนเช้านะว่าน่าลดพอร์ตแล้วนะอะไรเงี้ยดูตลาดมันเหมือนเริ่มขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับ คือตอนนี้คือ
ค่ะ
1285 รับอยู่ไหม ก็อาจจะมีเด้งสลับขึ้นมาบ้างนะครับ
อ่า
แต่ก็ดูคือโอกาสที่จะลงมาหาจุดต่ำระยะสั้นรอบก่อนนะครับ ที่ประมาณ 1275 ก็มีความเป็นไปได้
อ๋อ
ซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ก็น่ากลัวว่ารอบที่มันขึ้นมาตั้งแต่จุดต่ำเลย 1220 ขึ้นมาอยู่ที่ 1,310 กว่าขึ้นมาประมาณเกือบๆ100 จุดเนี่ย มันอาจจะหมดรอบแล้วนะ แล้วก็จะเป็นรอบของการอ่อนตัวละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องระวังก็ยังคงเน้นลดพอร์ตอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับ ถ้ายิ่งตลาด
ค่ะ
ดีดสลับขึ้นมาก็ ลดพอร์ตนะครับ เพราะว่าตอนนี้แนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 จุดนั่นแหละนะครับผม
ค่ะ
ตลาดก็ ถ้าถามคือปัจจัยหนุนให้มันขึ้นต่อมันก็ไม่มีแหละนะครับ ที่แบบ
อืม
ในประเทศเองก็เป็นช่วงฤดูประกาศงบ แต่มันก็ มีทั้งดีและไม่ดีค้าเคล้ากันนะครับ มันก็
ค่ะ
ออฟเซ็ตกับตลาดพอดีนะครับทั้งดีและไม่ดีสุดท้ายก็เป็นกลางนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนต่างประเทศเรื่องดีก็ยังไม่มีเรื่องลบเข้ามามากกว่าทั้ง จากราคาน้ำมันดิบนะครับ ที่ก็ กลับมาอ่อนตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่มีข่าวรายวันว่าจะมีการ ลดกำลังการผลิต ไม่ว่าจะฝั่งรัสเซียหรือว่าทางคุยกันระหว่างซาอุอิหร่านมันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีแหละนะครับ
ค่ะ
สังเกตราคามันก็ไม่ได้ตอบสนองนะครับ ก็กังวลภาวะเศรษฐกิจโลกมากกว่านะครับก็อ่อนตัวลงกลุ่มพลังงานก็กดตลาดลงนะครับ
อือฮึ
วันนี้ก็ถ้าดู
ค่ะ
Energy ลบไป 2% กว่านะครับแบงก์
อือฮึ
1.5% สื่อสารก็ยังน่าขายเหมือนกันนะฮะ ระวังนะฮะ เพราะว่า มันเป็นกลุ่มที่ แกร่งสุดแล้วยังไม่ลง ถ้าตลาดเริ่มลงแล้วเนี่ยให้ระวังแรงขายจะเข้ามาพอสมควรเลยนะฮะ Advance Intouch ผมก็ยังนำขายอยู่นะฮะ ใครที่มีอยู่นะครับ น่าขาย อัพไซด์จำกัดเหมือนกันครับผม
น่าขายนะคะ
ใช่
อืม
แล้วก็ถ้าตัวนี้ดู สังเกตมาที่มันเป็นกระตุ้นให้ตลาดบ้านเรามันช่วงบ่ายมันลงเร็วก็ไอ้ฝั่งยุโรปเปิดมามันก็ลบ นะฮะ แรงด้วยประมาณ
อืม
2% กว่า 3% นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มกังวลเรื่องภาคธนาคารของเขานะครับมีแรงขายเข้ามาเยอะก็เป็นปัจจัยกดดันให้เซนิเมนต์ต่างประเทศไม่ค่อยดูดีนักนะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนหุ้น หุ้นแนะนำ trading ถ้าใครยังรักความเสี่ยงอยู่นะฮะชอบเสี่ยง
<chuckles>
trading ก็ ตอนเช้าผมแนะนำAUCT นะครับ
AUCT ค่ะ
ก็ตรงนี้เลยแหละอือฮึ
ราคานี้เลยเหรอคะ 10บาท40
ใช่แต่ถ้าใครซื้อ 10.7 ไปแล้ว 10.4 อาจจะถ้าหลุดต่ำกว่าอาจจะเริ่ม cut นะฮะ
ค่ะ
เพราะเรายังจำกัด จุด ขาดทุนก็คือไม่ให้เกิน 3-4%
อ
นะฮะคือถ้าใครืซื้อ 10.7 ตอนเช้าแล้วตลาดมันลงมาไอ้ที่นี่อ่อนตัวลงมาเริ่มเห็นต่ำกว่า
ม
10.4 อาจจะเป็น cut loss นะครับเพราะว่าต้องมีวินัยในช่วงตลาดที่ผันผวนในทางลงช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นใหม่ก็อย่าเพิ่งเลยนะครับ
<chuckles>
เก็บเงินไว้ก่อนใจเย็นๆเน้นขายไปก่อนดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ส่วนไอตัว future นะครับ future ซีรีส์
อาค่ะ
H16 เนี่ย
อือฮึ
จริงๆก็อยากให้ short ตลาดแต่ว่ามันลงมาเร็วไปไงอาจจะรอ ให้มันฟื้นตัวมาก่อนค่อย short เปิด short นะฮะเปลี่ยนแล้วนะอันนี้ผมเปลี่ยนนะคือจากเน้น
รอก่อนนะคะ
long มาให้เปลี่ยนเป็น short แล้วนะครับเริ่ม short ละใช่ครับก็คือ
ช็อตนะคะ
รอสักประมาณ ผมว่ามันน่าจะยืนกลับมา หายใจลดประมาณ800จุดอีกครั้งหนึ่งนะก็รอ Open Short แถวนั้นนะครับ800ถึงประมาณ เดี๋ยวนะรอประมาณ800 up อะครับ800ถึง806
805ถึง 806
ครับ ใช่ครับผมรอก่อนดีกว่ารอให้มันดีดเข้ามาค่อย short ดีกว่าตอนนี้อย่าเพิ่ง นะฮะรอจังหวะก่อน
อืม
เพราะว่าตอนนี้มองก็ คือถ้ามันจะ firm จริงๆอ่ะอย่าง SET firm ว่าเป็นแบบรอบอ่อนตัวมาแล้วจะเล่น short ได้นะฮะที่มันจะลงแบบให้แบบมีระยะทางในการเล่นฝั่ง
ค่ะ
short เนี่ย
อืม
ไอ้เซ็ตแม่เนี่ยมันต้องต่ำกว่าประมาณ1275
ค่ะพี่
จะ firm แล้วว่าอาจจะลงมาได้มากกว่านั้น
อืม
นะฮะส่วนไอ้ตัวซีรีส์ H16 เนี่ยก็คือประมาณทั้ง790
790
ใช่ฮะซึ่งตอนนี้มัน798ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเปิด short ไปเลยมันก็อีกแค่8จุดเอง
อา
อาจจะรอมันดิดตัวมาประมาณสัก800เหนือ 800แล้วค่อยเปิด
805
short มันก็ได้ประมาณ20จุดละอะไรทำนองเนี้ย
ก็รอก่อนนะคะ
ครับรอก่อน
อืม
รอเปิด short เมื่อ ดัชนี ตัวสัญญา H16
ค่ะ
ฟื้นตัว rebound ขึ้นมานะครับแล้วค่อยเปิด short ละกันเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งก็ได้นะครับพรุ่งนี้ละกัน
อืม ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมส่วนทองคำ ก็นะฮะ หุ้นยิ่งลงทองคำยิ่งขึ้นนะฮะก็เนี่ยเห็นชัดเจนว่ามันมีเม็ดเงิน
<chuckles>
คือ ไหลมาสู่สินทรัพย์ปลอดภัยไง
ค่ะ
เนี่ยโหขึ้นเร็วมากเลยนะคือมอง 1,220 เหรียญใช่ไหมฮะนี่ 1218 แล้วว่า spot rate เร็วมากเลย
โอ้โห
นะครับก็ นั่นแหละมันก็ถัดไปประมาณ 1220 1230นะก็ปิดไปบ้างละกันสำหรับใครที่เปิด
ค่ะ
long ไว้
อืม
นะฮะส่วนจะเปิดสามใหม่ผม อาจจะรอนิดนึงก่อน รอย่อลงมาค่อยเปิดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เน้น
ค่ะพี่
คนที่ถือ long ก็ไปรอปิดประมาณ spot rate นะฮะก็คือ 1220 แล้วก็ประมาณช่วง 1230
ค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้สำหรับทองคำเนาะ
ครับ
แล้วขออีกสักเมื่อเช้านี้ที่พี่เอกภวินให้หุ้นไว้อีก2ตัวอย่าง
ครับ
RCI กับ
ครับ RCI ก็
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะผมขอดูแนวก่อน
ตอนนี้มัน 3 บาท2
ขอดู ถ้ามันย้อนลงมาอย่างนี้ก็น่าจะปิดไปก่อนนะฮะคัดลอสไปก่อน
คัดล็อตก่อนนะคะ
ใช่ครับผมอือฮึครับ
อือฮึ
หรือว่าถ้า firm จริงก็คือหลุดประมาณ 2.94 อะครับ
ค่ะ
ครับปิด
อืม
ไม่ใช่ปิดขายนะฮะ ขาย cut loss นะครับตัดขาดทุน
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งอะไรครับผม
แซมโก้ค่ะ
แซมโก้
SAMCO
ครับก็ ขายเหมือนกันครับผม
ขายนะ
ลงตามตลาดใช่ครับผมนี่เน้นขายเดียวครับผม
ค่ะ
ฮะ
โอเค
อือฮึ ครับ
ได้ค่ะพี่เอกภวินขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็